ค่ะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกกันแล้วนะคะ
ครับผม
ในช่วงนี้ค่ะเรามีตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยค่ะของคำว่าไม่มีใครสายเกินเรียนค่ะคุณอิทธิเดช
อือหือครับผม
และบุคคลตัวอย่างที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือคุณปู่ค่ะเขาชื่อว่าคุณปู่วอลเตอร์บังเกอร์ค่ะ
ครับ
คุณปู่คนนี้มีอายุถึง90ปีแล้วทีเดียวใช่ค่ะ
90 แล้วนะครับอือหือครับ
เรื่องการที่จะมีอายุอยู่ให้ยืนขนาดนั้นก็เป็นเรื่องยากแล้วนะคะแต่ว่าคุณปู่ค่ะที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เลยนะคะ
นั่นน่ะสิ อ๋อแน่นอนครับ
นานทีเดียวนะคะเขาบอกว่าเพิ่งจะได้รับปริญญาบัตรค่ะจากมหาวิทยาลัยเซเวียค่ะของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ
ครับ โอ้โห จบปริญญาตรีตอนอายุ90ขวบนะครับคุณปู่บางครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่า ค่ะเขาบอกว่าแต่ว่า
อืม
หลังจากที่คุณปู่เนี่ยได้เป็นนักศึกษามาแล้วถึง68ปีเลยทีเดียว
เรียนหนังสือมา68ปีนะครับเขา
ค่ะไม่นับมัธยมอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็คือเรียนปริญญาตรีนะครับปี 1ถึงปี4 ใช้เวลา68ปีนะครับคุณปู่ก็โดดเรียนไปไหนบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ 68 ปี ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณปู่คนนี้ครับแกบอกว่าแกเริ่มเรียนหนังสือมาตั้งแต่ปี 1946 อย่างที่คุณกฤติยาภรณ์บอกนะครับคือพูดง่ายๆพอสงครามโลกครั้งที่2จบปุ๊บคุณปู่ก็เข้าเรียนเลยว่างั้นเถอะนะครับแต่เรียนไปได้แป๊บเดียวครับก็ต้องหยุดออกมานะครับเพราะว่าคุณปู่บอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับก็ออกมาทำงานอยู่ได้สักพักหนึ่งก็แต่งงานนะครับมีครอบครัวนะครับมีภรรยาหลังจากนั้นมามีลูก10คนรวดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ โอ้โฮค่ะ
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยคุณปู่ก็เล่านะครับว่าทำงานไปด้วยมีลูกมีเมียไปด้วยนะครับแล้วก็เข้าเรียนชั้นเรียนในระดับมหาวิทยาลัยไปด้วยนะครับเข้าออกอยู่นั่นแหละเรียนครึ่งเทอมออกเรียนเทอมหนึ่งออกอะไรอย่างนี้นะครับออกมาทำงานเพราะว่าลูกเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกนะครับแกก็บอกว่าย้ายไปไหนเนี่ยแกก็ไปลงสมัครเรียนทั้งนั้นแหละนะครับทุกแห่งเลยทุกเมืองที่แกไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียนมาเนี่ยเป็นเรียกว่าจะเกือบ10มหาวิทยาลัยแล้วล่ะนะครับแล้วก็พอมีลูกเนี่ยบางทีก็อย่างที่บอกนะครับต้องหาเงินส่งเสียลูกนะครับแต่ลูกทั้ง10คนของแกเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยหมดเลยนะครับคุณปู่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถึงคุณพ่อจะไม่ได้เรียนเนี่ยลูกทั้ง10คนจะต้องได้เรียนนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอทั้ง10คนเนี่ยเรียนหนังสือจบนะครับปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยก็มีครอบครัวไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
หลานนะครับคราวนี้รุ่นหลานนะครับก็เข้าเรียนปรากฏว่าคุณปู่เนี่ย ตัดสินใจเข้าเรียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลูกทั้ง10คนเนี่ยจบการศึกษาแล้วนะครับก็ไปเข้าสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเซเวียนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณปู่ให้เหตุผลว่าแกเรียนมาหลายมหาวิทยาลัยแล้วติดใจมหาวิทยาลัยนี้แล้วครับบรรยากาศดีนักศึกษาสาวๆก็สวยนะครับคุณปู่บอกกระชุ่มกระชวยเหลือเกินแล้วที่สำคัญครับอีกหนึ่งแรงบันดาลใจครับหลานสาวของคุณปู่ครับเป็นลูกของลูกของคุณปู่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเข้าเรียนที่นี่เหมือนกันเป็นรุ่นน้องของคุณปู่ปีเดียวนะครับคุณปู่จบปีนี้หลานจบปีหน้า
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นน้องรหัสนะคะ
<laughs> ครับผมทำนองนั้น
แต่ว่า ครอบครัวบังเกอร์นี้ค่ะเขามีธรรมเนียมค่ะคุณอิทธิเดช
ครับ ครับ
ธรรมเนียมนี้ก็คือ ทุกๆคนในครอบครัวบังเกอร์เนี่ยนะคะจะต้องเรียนจบปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยค่ะหรือที่เราเรียกว่า college
อ๋อระดับ college ของเขาครับผม
ใช่ค่ะเป็นอย่างน้อยนะคะโดยที่ทุกๆคนเนี่ยเขาก็ได้เรียนจบกันหมดแล้วลูกสาวลูกชายของคุณปู่ก็เรียนจบกันหมดแล้วนี่มาถึงรุ่นหลานอย่างที่คุณอิทธิเดชบอกเนี่ย
อืม อืมครับผม
ก็เริ่มเข้าเรียนแล้วก็กำลังจะ สำเร็จการศึกษาในปีหน้านี้เองตัวคุณปู่เองเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ทำไมฉันยังไม่จบเลยล่ะ
อืมครับ
ฉันเป็นคนเดียวในครอบครัวบังเกอร์นี้นะที่ยังไม่จบก็เลยได้ลงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ดันด้นมาจนจบจนได้นะครับในวัย
ค่ะ
90 ขวบ ตอนนี้อายุด้วยของคุณปู่เนี่ยเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
จะเดินขึ้นโพเดียมเนี่ยไปรับปริญญาเนี่ยก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องหาคนเนี่ยช่วยพยุงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยเฟ้นหาเพื่อนร่วมชั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ไปเจอกับ เหมือนว่าเป็นนักศึกษาร่วมชั้นแหละเป็นเพื่อนของคุณปู่นะครับ
ค่ะ
เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตทหารผ่านศึกมานะครับเคยไปรบในสงครามอิรัก
อืมค่ะ ค่ะ
เขาชื่อคุณไรอันนะครับฮัฟเฟอร์นะครับคุณไรอันเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกในวันรับปริญญาเนี่ยเขากะจะไม่ไปนะครับเขาติดธุระแต่ปรากฏว่าเมื่อทางโรงเรียนหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อไปบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
you ช่วยไปเป็นเพื่อนช่วยพยุงคุณปู่ได้ไหมเพื่อนของ you นี่แหละขึ้นไปรับปริญญาหน่อยปรากฏว่าคุณฮัฟเฟอร์บอกตอบตกลงทันทีเลยทุลงธุระทิ้งหมดนะครับเพราะว่าแกบอกว่าเป็นเกียรติเหลือเกินนะครับที่จะได้จูงคุณปู่เพื่อนซี้ของแกเนี่ยขึ้นไปรับปริญญาด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ทั้งสองคนก็เดินขึ้นไปบนเวทีอะนะคะพร้อมกับหลังจากที่ได้รับปริญญาบัตรแล้วเนี่ยเขาก็ทำแขนเป็นไม้กางเขนไม่ใช่ไม้กางเขนขออภัยค่ะเป็นกากบาทค่ะ
นี่แหละครับ กากบาทรูปกากบาท
ซึ่งกากบาทเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเซเวียที่เขาเพิ่งเรียนจบกันไปนั่นเองใช่ค่ะตัว X
อ๋อตัว X นั่นเองอ๋อครับผม
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะคุณปู่บอกว่าความฝันของเขานะคะคือการได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซเวียซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยโปรดของเขานะคะแล้วก็หลังจากที่ได้เคยศึกษามาแล้วหลายที่เนี่ยเขาคิดว่ามหาวิทยาลัยเซเวียเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เขารักมากที่สุดด้วยค่ะ
ครับ นั่นนะสิครับในงานรับปริญญานะครับแน่นอนนะครับคนที่มีญาติมาเป็นสักขีพยานมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครครับก็คือคุณปู่วอลเตอร์นี้เองนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ญาติทุกคนครับเขาบอกว่าปลื้มใจเหลือเกินนะครับซึ่งนอกจากคุณปู่จะทำตามความฝันได้ในวัย 90 แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ยินดีกับคุณปู่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณปู่แกป่วยนะครับเป็นโรคมะเร็งที่ปอดนะครับผ่านการฉายรังสีเนี่ย
อืมค่ะ
<clears throat> ที่มันเจ็บปวดเนี่ยมาหลายครั้งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณปู่ก็บอกว่าฝืนเจ็บ
ค่ะ
<clears throat> ขึ้นมานะครับรับปริญญาเพราะว่าเติมเต็มความฝันของตัวเองได้นั่นเองนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะอย่างที่บอก
ครับผม
ไม่มีใครแก่เกินเรียนจริงๆค่ะถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะขวนขวายหาความรู้เนี่ยสุดท้ายยังไงไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะเราก็ยังสามารถที่จะทำมันได้
ครับ
ตามความฝันของเราได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับเห็นคุณปู่แล้วผมจะไปเอาอย่างแล้วผมจะกลับไปเรียนให้จบป.4 ให้ได้นี่ผมไม่จบเลยนะครับ
<chuckles> คุณอิทธิเดช
หนีเรียนป.4 ไปจบป.6 แทนนะครับครับก็คุยกันเล่นๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับวัยจะว่า
ค่ะ
60 70 80 หรือว่า 90 อย่างคุณปู่นะครับอยากจะทำอะไรทำเลยอย่างเมื่อปีที่แล้วเราก็นำเสนอนะครับคุณยายวัย
ค่ะ
93 แกบอกว่าความฝันของแกคือกระโดดร่ม
ค่ะ อู้จริงเหรอคะ
ครับแกก็กระโดดครับในวัย 93 ทุกวันนี้เท่าที่ติดตามข่าวนะครับอายุแก 94 95 แล้วแกบอกทุกวันเกิดแกก็ยังโดดอยู่
โอ้โฮคุณยายเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับผมครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับคุณกฤติยาภรณ์และผมอิทธิเดชก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ค่ะ